นี่ดาวิชดาวิช
อุ้ย อันนี้คือนารุโตะนารุโตะ
นารุโตะตัวแปลงร่าง
นี่ยังไม่เลิกนารุโตะ
เออ ยังแปลงร่างอยู่
ยังไม่ มาปวดหัวเลยนารุโตะเยอะ ปังไม่ไหว
เออ
รอ
เอ้ยนั่นนี่อะไรขาพิการวะครับ
ไม่ใช่ว่าเขา
อ๋อเป็นแฟชั่นเหรอแฟชั่นเหรอ
แฟชั่นนี
นี่
ดูดูดู
ยังกลับมาปวดหัวอยู่
ยังกลับมาปวดหัว
อันนี้นี่คือความรักใช่หรือเปล่า
อุ๊ย นี่คือความ อุ๊ย
อุ้ย
พ่อรักหรือเปล่าที่ทำให้ฉัน
เริ่มขึ้นไปขี่เขาทำไมอะครับ
ตัวเล็กมากมั้งนั่น
อุ้ยโอ้โหนี่ moment อะน่ารักกันเนี่ย
กอดขานอนเมาอยู่ข้างเสา
นี่
นี
นี่เขาไปถ่ายที่
่ นี่
นี่เขาจะเป็นการจับไหล่จับอะไรกันอยู่ตลอดเวลานะ
นี่ เอาเป็นว่า สุดยอด
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
อันนี้อันนี้เล่มไหนเนี่ย
วันนี้
โอ้ย
อุ้ย
อี
โป๊ไม่ชอบเลยโป๊
นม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 